สวัสดีครับทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับวันนี้คลิปนี้ครับ Siam Channel นะครับจะมาให้ข้อมูลในเรื่องของเหรียญ2บาทนะครับซึ่งเป็นกระแสในช่วงนี้นะครับแล้วก็เราก็ยินดีที่จะรับซื้อกับเพื่อนๆนักสะสมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีจำนวนมากนั่นเองครับแต่เหรียญ2บาทนี่นะครับมีบางเหรียญนั้นก็มีราคาพุ่งแรงสูงถึง 5,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่าท่านพบเจอนะครับก็ยินดีที่จะรับซื้อด้วยเช่นกันครับ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของเหรียญ2บาทสีทองกันก่อนนะครับใครที่มีเหรียญ2บาทสีทองเหลืองแบบนี้อยู่ในมือนะครับให้ท่านลองสังเกตดูนะครับเพื่อนๆครับให้ท่านลองสังเกตดูนะครับในส่วนของเหรียญ2บาทสีทองเหลืองแบบนี้นะครับเหรียญ2บาทปีนี้นะฮะในส่วนของสีทองตอนนี้มีราคาขยับแล้วนะครับเพราะฉะนั้น Siam Channel ก็ รับซื้อกับเพื่อนๆนะครับให้ราคาเกินหน้าเหรียญนะครับนะฮะปกติแล้วเนี่ยนะฮะยังพบเจอในท้องตลาดเยอะอยู่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับตามข้อมูลที่เราค้นคว้านั้นก็เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มีนะครับเห็นมีการโพสต์ขายแล้วก็มีการซื้อขายในกลุ่มนักสะสมแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของเหรียญ2บาทสีทองเหลืองแบบนี้เนี่ยเขาจะซื้อขายกันในจำนวนมากครับ เหรียญ2บาทสีทองเหลืองที่อยู่ในมือนะครับใครมีจำนวนมากนะครับเรายินดีรับซื้อนะครับในส่วนของปีพศนี้นะครับดูให้ดีนะครับในส่วนของปีพศนะครับเพื่อนๆครับรับแค่ปีพศเดียวนะครับในส่วนของสีทองเหลืองนะฮะดูเหรียญในมือของท่านนะครับ นี่ฮะ ขอให้เป็นปีพศนี้ครับเรารับซื้อเลยนะครับคือปีพศ 2551 นะครับต้องมีไม่ต่ำกว่า100เหรียญขึ้นไปนะครับถึงจะรับซื้อนะครับต้องไม่ต่ำกว่า100เหรียญขึ้นไปนะครับปี51นะฮะเนื่องจากกระบวนการผลิตนั้นก็ประมาณ10กว่าล้านนะครับถือว่าเป็นการเปิดตลาดใหม่นะครับก็เนื่องจากว่านะครับเพื่อนๆนักสะสมของเราลองไปขายดูนะครับก็ปรากฏว่าขายได้นะฮะในปี51นะฮะเป็นที่ต้องการปิดกันแทบไม่ทันเลยก็แสดงว่าปี51มีอนาคตดีนะครับแต่เขาขายกันนะครับในราคานะครับไม่แพงแต่ว่ามีเกินหน้าเหรียญ100เหรียญเนี่ยก็อยู่ประมาณ200กว่าบาท นะครับ200กว่าบาทนะฮะ100เหรียญนะฮะถ้าเกิดว่าท่านมีเยอะๆนะครับในส่วนของปี51นะฮะรับแค่ปีเดียวนะครับสีทองเหลืองนะฮะปี51นะครับเรารับซื้อนะครับถ้าเกิดว่าใครมีจำนวนมากก็ติดต่อมานะครับเดี๋ยวจะขึ้น ID ให้ท้ายคลิปนะครับใครที่พบเจอนะครับในส่วนของปี51นะครับซึ่งเป็นสีทองเหลืองเท่านั้นครับ มาดูข้อมูลของเหรียญที่2ที่เรารับซื้อนะครับเหรียญนี้เช่นกันนะครับเป็นเหรียญ2บาทสีเงินเนี่ยนะครับเหรียญ2บาทสีเงินนี่ต้องบอกว่านะครับในส่วนของกองกษาปณ์เนี่ยกรมธนารักษ์เขาเลิกผลิตแล้วนะครับ ก็เนื่องจากว่านะครับเหรียญ2บาทสีเงินเนี่ยนะฮะเป็นวัตถุดิบที่ค่อนข้างที่จะนะครับเรียกว่านะครับ มีราคาสูงนะครับจึงเลิกผลิตแล้วก็ที่สำคัญเหรียญ2บาทสีเงินเนี่ยนะครับพอนำออกมาใช้จ่ายในท้องตลาดเนี่ยนะครับก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าประชาชนนั้นเกิดความสับสนระหว่างเหรียญ1บาทกับเหรียญ2บาทนะฮะหลายคนนะครับที่เป็นพ่อค้าก็นำเมจิมาเขียนใส่ว่าเป็น2บาทนะครับเพื่อที่จะทำให้จดจำได้ง่ายเพื่อทำการทอนไม่ผิดพลาดให้กับลูกค้านั่นเองนะครับในการใช้จ่ายเลยมีการเลิกผลิตไปแล้วเพราะนั้นเหรียญ2บาทสีเงินอนาคตดีนะครับแต่วันนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนี้นะครับส่วนเหรียญนี้ผมจะซื้อแพงนะครับเหรียญนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครพบเจอนะครับอาจจะขายได้สูงถึง 5,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่าเป็นปีที่หายากๆนะครับแต่ไม่ต่ำกว่า 2,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับเหรียญนี้นะฮะแต่เหรียญนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของพศที่รับซื้อนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีนะฮะเหรียญ2บาทสีเงินนะครับขอให้เป็นพศนี้นะครับรับซื้อเลยนะครับลองดูนะครับใครมีพศนี้นะครับขออนุญาตฮะ ต้องมีจำนวนมากนะครับไม่ต่ำกว่า100เหรียญนะครับอย่าลืมนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเหรียญปีนี้ฮะปี 2550 เนี่ยนะฮะ ปี 2550 เนี่ยนะครับว่ากันว่าในกลุ่มนักสะสมนี่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นปีพศที่หายากที่สุดนะครับในพศของเหรียญ2บาทสีเงินครับส่วนใหญ่ที่เห็นในท้องตลาดก็จะเป็น 4849 แต่ปี 50 นี่ค่อนข้างที่จะหายากมากนะครับลองค้นหาดูนะครับเพื่อนๆลองเช็คเหรียญที่อยู่ในมือของท่านดูว่าปี 50 เนี่ยหายากไหมนะครับขอรับจำนวน100เหรียญขึ้นไปนะครับก็คือเจ้าหนึ่งเนี่ยที่ส่งมาขายเนี่ยอย่าต่ำกว่า100เหรียญนะฮะขอรับจำนวนมากนะครับในส่วนของเหรียญ2บาทปี 50 นะครับนะฮะขอรับจำนวนมากนะครับก็นะครับ100เหรียญก็อยู่ประมาณ230บาทขึ้นไปนะครับขึ้นอยู่กับสภาพถ้าใหม่ๆก็จะได้ถึงนะฮะ250บาทนะฮะต่อ100เหรียญนะฮะถือว่าเป็นเหรียญที่น่าจับตามองนะฮะปี 50 นะครับราคาเริ่มขยับมาก็เนื่องจากว่าหายากนะครับหลายคนนะครับว่ากันว่านะครับอาจจะไปนะครับในเรื่องของนะฮะทางกองกระสาบนั้นดึงกลับนะครับอาจจะไปล้อมละลายใหม่ก็อาจเป็นไปได้นะครับก็เนื่องจากว่าเหรียญ2บาทสีเงินนี่หายไปจากท้องตลาดเลยนะครับหายากมากขึ้นนะฮะหรืออาจจะไปอยู่ในกลุ่มนักสะสมก็ได้นะครับมีการเก็บสะสมกันก็อาจเป็นไปได้จึงทำให้หายากนะครับลองหาดูครับ2บาทสีเงินปี 50 หายากไหมนะครับถ้าใครมี100เหรียญนะฮะก็ส่งมาขายเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะบอก ID ให้นะครับในท้ายๆคลิปนะครับมาดูข้อมูลของเหรียญที่เรารับซื้อครับเหรียญเนี้ยนะฮะการันตีเลยนะครับไม่ต่ำกว่า 2,000 บาทขึ้นไปนะครับไปจนสูงถึง 5,000 นะฮะขึ้นอยู่กับสภาพขึ้นอยู่กับเกิดขึ้นกับปีไหนนะครับใครที่มีเหรียญ2บาทสีเงิน นะครับฟังให้ดีนะครับเหรียญนี้รับซื้อจริงนะฮะแล้วก็เป็นกระแสแรงมากเพื่อนๆนักสะสมนี่นะฮะหากันให้วุ่นเลยนะครับตอนนี้นะครับว่ากันว่าทั้งประเทศเนี่ยมีอยู่กับ Siam Channel เพียงแค่เหรียญเดียวเท่านั้นที่พบเจอ ทุกท่านใครมีเหรียญรุ่นนี้ฮะ ด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลที่9นี้นะครับดูข้อมูลดีๆนะครับเพื่อนๆครับด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลที่9แบบนี้นะครับขอเป็นพระเศียรเล็กนะฮะถ้าใครชุบมาเนี่ยผมไม่รับนะฮะผมไม่รับผมรู้ออกนะครับนี่ครับเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับให้เหมือนสีเงินทั่วไปนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นปีอะไรที่ผมจะพูดถึงขออนุญาตนะฮะ ผมจะพูดถึงปีนี้ครับ คือปี 2548 ครับ ปี 2548 เนี่ยนะครับตามข้อมูลที่มีการผลิตเนี่ย สูงถึง 4 ล้านเหรียญฮะ นะครับถือว่าไม่น้อยนะฮะ4 ล้านเหรียญเนี่ยถือว่าเยอะนะฮะปี 48 เนี่ยใครมีปี 48 ครับกด 9 บอกนะครับกดรัวๆมาบอกนะครับปี 48 นะครับปี 48 นี่แหละฮะเหรียญที่เราจะประกาศรับซื้อในคลิปนี้ นะครับถ้าเกิดว่าใครมีและถ้าเกิดว่าไปเจอเหรียญที่ยากๆอย่างเช่นปี 50 เนี่ยถ้าไปเจอในปี 50 นี่นะครับราคาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5,000 นะฮะ ถ้าเกิดว่านะครับเหรียญท่านไปเจอเหรียญแบบนี้ในปี 50 นะครับ เราซื้อไม่ต่ำกว่า 5,000 นะฮะในส่วนของเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆครับใครมีนะครับสังเกตตามที่ Siam Channel บอกนะครับดูดีๆนะครับก่อนส่งประเมินราคานะครับดูให้ดีเช็คให้ละเอียดก่อนส่งประเมินราคาจะได้ถูกต้องจะได้ขายได้ถ้าไม่ใช่เหมือนเหรียญนี้ไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นปี 50 นะครับมีจำนวนมากส่งมาขายได้ครับปี 51 นะครับมาดูข้อมูลของเหรียญนี้ครับทำไมถึงมีราคานะครับผลิตออกมาทั้ง 4 ล้านเนี่ย แต่มีราคาสูงขนาดนี้จริงหรือไม่ครับมาดูครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเหรียญนี้นะฮะเดี๋ยวผมจับให้ดูนะฮะจับอย่างนี้ฮะ จับนะครับเดี๋ยวนะฮะขออนุญาตนะฮะดูนะครับเหรียญของท่านเป็นแบบนี้ไหมนะฮะขออนุญาตนะฮะ ขอให้เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะจะพลิกเลยเนี่ย นี่ นะครับจะพลิกอย่างนี้ฮะจะพลิกอย่างนี้นะ จะพลิกไปทางขวางนะฮะเพื่อนๆเนี่ยจะพลิกไปทางขวาง นี่ นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับใครเข้าใจแล้วครับว่าลักษณะแบบไหนครับนี่หรือหมุนอย่างนี้ก็ได้ฮะหมุนอย่างนี้นะ จับเหรียญหมุนอย่างนี้ฮะ นี่ฮะแบบนี้ฮะ แบบนี้ครับแพงจริงฮะแล้วก็รับซื้อจริงนะฮะใครมี ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากที่สุดในเหรียญ2บาทสีเงินครับ เพราะว่าเพิ่งเจอแค่เหรียญเดียวนะครับในประเทศไทยในขณะนี้นะครับตามข้อมูลที่เราได้รับนะฮะ นะครับส่วนที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะอาจจะไปอยู่ ในการเปลี่ยนแปลงเป็นเหรียญอื่นแล้วก็อาจเป็นไปได้นะครับจึงทำให้เหรียญแบบนี้หายากครับ นะครับทุกๆปีนี่ไม่มีราคาแพงขนาดนี้นะฮะแต่ปีนี้นะฮะเหรียญ2บาทสีเงินเนี่ยราคาแพง นะครับนี่ฮะ ขอให้ด้านหน้ากับด้านหลังนี่ไปทางเดียวกันนะครับเพื่อนๆครับนะครับดูเหรียญของท่านนะฮะถ้าเป็นแบบนี้ค่อยส่งมานะครับถ้าไม่ใช่แบบนี้อย่าส่งมานะครับแต่ถ้าเป็นปี 50 มีจำนวนมากซื้อให้ฮะ นี่ครับคือด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยไปทางเดียวกันแบบนี้นะครับภูเขาทองกับพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยตรงไปทิศทางเดียวกันแบบนี้นะครับเรารับซื้อเลยนะครับสภาพสวยๆใหม่ๆถ้าเกิดขึ้นในปี 50 นี้ฮะไม่ต่ำกว่า 5,000 นะฮะแต่ถ้าปีอื่นๆนี่นะครับก็อยู่ 2,000 ขึ้นนะฮะไปจนถึง 5,000 ประมาณนี้นะครับนี่ครับนี่คือข้อมูลจริงที่เรารับซื้อในส่วนของเหรียญ2บาทสีเงินและก็สีทองนะครับถ้าเกิดว่าใครมี นะครับ3เหรียญนะฮะ3พ.ศ. 1ของแปลกนั้นก็ส่งมาประเมินราคาได้ที่ ID นี้ครับนี่คือ ID ของ Siam Channel ครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น3 Line ID นะครับด้านบนนั้นสยาม FC คุยสดตอบสดพูดคุยสดได้นะครับก็คือ SIAM FC ในส่วนของ Line แอดด้านล่างนั้นอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าส่งภาพประเมินราคาอย่างเดียวนะครับถ้าต้องการสอบถามไปที่สยาม FC ครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆนั้นไม่พลาดในคลิปใหม่ๆและการอัปเดตข่าวสารรวดเร็วทันใจกับช่อง Siam Channel ครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนเอากลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ